เขาซีเรียสกัน What do you want to talk to me about? I'm wrong. You don't know about it. เอายังไงจะเอายังไงฮะ I'm here. ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์เลยอะ
I miss you.
เจอโอ้ยหอย What are they doing? What are they doing? Whoa. เขาซีเรียสกัน Whoa. What are they doing? อยากเข้าไปช่วยอะ I wanna help them.
Yes.
เสียงมันดังมากคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาลงเหล็กกันนะ เหล็กนี่ก็คือเอาไว้ส่งไปลงใต้ดิน แล้วตอนนี้ก็คือเทปอยู่ปากทางลงเหมือง ลงเหล็กมันไม่มีอะไรน่าสนุกเลยอ่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปทำงานตรงนี้ดีกว่า น้อยครั้งที่จะพาเข้ามาดูอะไรที่มันใกล้เหมืองใต้ดิน Up here Come here Jacob Where is it now? วู้มาแล้ว เหมืองใต้ดิน เอ๊ว้าวมาแล้วและนี่ก็คือเหมืองที่ส่งลงมาจากใต้ดินของพวกเรา ว้าว มาแล้ว แล้วเราก็ส่งลงต่อไปนะคุณผู้ชม เออเขาเรียกไปทำงานแล้วอ่ะโอ้เลย What do you want to talk to me about? How many days already? Two days.
Two days, yes.
Yesterday and today.
Yes.
Okay. Where are you guys? Then you call everybody. I'm wrong. Other gang leaders want to see me. You don't know about it. Oble! Oble!
I'll call them.
You call them now. คุณผู้ชมอยากบีบสิวเจฟฟี่ไหม เจฟฟี่ยังแบบบีบสิวตัวเองเลย โอเค เมื่อกี้ก็คือมีการฟ้องกันเกิดขึ้น มาดามคนนั้นไม่ทำงานคนนี้ไม่ทำงานก็เลยโอเคไปเรียกมาจะเอายังไงจะเอายังไงฮะ ประมาณนี้อันนี้คือ acting เมื่อกี้ก็เออเจ๊ขอฝรั่งแล้วกันไปถ่ายใหม่ <laughs> คุณผู้ชมแบบบางทีก็เบื่อเนาะตามผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย มีอะไรให้ทำเยอะแยะเยอะแยะ จะบอกว่าเดินทางบ่อยมากตอนนี้ทั้งดูเหมืองปีนเขา พาไปที่ที่เข้าไปไม่ได้ หรือว่าแบบถ่ายแล้วก็ห้ามลง หรือว่าห้ามถ่ายแล้วก็ห้ามลง
Okay.
ก็เอาเป็นว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจฟฟี่ Facebook YouTube Instagram Twitter and TikTok และก็ Clubhouse ชื่อเดียวเฟี้ยวทุกโซเชียล บ๊ายบาย Daniel!
Madam!
Wear this shirt and this shirt gonna give you the power of climbing!
Madam, are you sure?
Yes, try it on! Wow!
Yeah, madam!
Wow! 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 Wow!
Ah, siap Tony merasa can.